คนลงเยอะหรือเปล่า
น่าจะอาจจะบวกกันนวลเนียเกิน
โอ้โห เย็ดแม่มึงรีบลงมาเลย
ลงแล้วกำลังลง ทำไมวะ
โดนดักเป็นสิบเลย
<laughs> มึงจะสู้อีกเหรอ
สู้ครับ หินลมพลครับ
อ่าครับ
อยู่หินลมพลครับ
หัวหน้าแคนพาหัวหน้าแคนพาสู้ผมต้องสู้ตามครับ โอ้โห โอ้ยแอลวิ่งไปแล้ว หลังมึงนี้ สวยเลยอีกตัวนึงอีกตัวนึงเดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้ได้อยู่
บนหินบนหินกี้บนหินบนหินยิงงี้
เห็นละ
ตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไอ้เหี้ยนั่นมันลูกกูก่อน โอ้โหตายว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งยิงลุมยิงกู ตายแล้วแอลมึงอ่ะเดี๋ยวกูลงไปเดี๋ยวเพิ่งตายนะ ไอ้เหี้ยเต็มเลยกูน่าจะวิ่งไปถึงหินก่อนแล้วค่อยยิง วิ่งก่อนโคตรพลาดเลยเหี้ย แม่ง
ตายตายตาย
โอเคโอเคสวย กูลงละ มึงดักหินนั่นแหละมันไม่กล้าชาร์จหรอกไอ้เหี้ย
ตายตาย
สวย แบ่งของกูด้วยนะ ชิบหาย ขอของ แดงแบบแดง
จำมาเดสัตว์ปลาแฟดก่อนนะเอาดิ
อีกแล้ววะ เดี๋ยวกูเข้าทางซอกไม้หนึ่งนะ แถวหินยังมีวะเพื่อน
ไม่มีแล้ว มีแต่ต้นใหญ่อะต้นใหญ่อะ
ซอกไม้ ต้นใหญ่ไหน
ต้นใหญ่อะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังมันเกิดกี้อย่าเพิ่งยิง
โอเควิ่งก่อนกู
เข้าเข้าสมาร์ท เคลียร์ตัวหลังก่อนก็ได้เฮีย
เฮ้ยเฮียหลายตัวหลายทางแล้ว โอ้โหตายเฮียหลายทางเหลือเกิน
ไอ้เฮียกูอุตส่าห์ช่วยยิงต้นใหญ่ละ
ว่าไงนั่งอยู่เร็ว
มันบอกว่าแค้นละสัตว์
เร็ว
มาละมาหากูแน่มันบอกงี้
อะไรนะ
มาหากูแน่ไอ้สัตว์เชื่อกูดิ
ไอริวมาเว้ย นั่งอยู่ข้างๆมันเนี่ย นะ เป็นเหี้ยอะไร เออแดดล้างปวดแล้วไงป่วยอ่อนแอว่ะไอ้เหี้ย มึงอ่อนแอว่ะไอ้สัส กูมาแล้วแอลกำลังมา
แม่งอยู่บนหินอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
ฮะ อะไร ไม่ใช่กูแต่งตัวนักเรียนที่ไหนเนี่ย กูบอกกูไม่ไปโรงเรียน เล่นดีรออะไรอ่ะ เล่นไก่แอล
ตายไปดิ
ว่าไง หยุดเที่ยอะไรไปกันเต็มเลย ฮะ มีแต่กูไม่เรียน ก็กูไม่มีรองเท้าผ้าใบรองเท้ามันขาด โอ้โหแอลเกิดเห็นสวรรค์เลยว่ะ โอ้แอลเต็มเลยเฮียตรงมึงอ่ะ
โอ้แม่งมาชาร์จกูอีกแล้ว
มันเกิดเต็มเลยแอลไอ้เฮีย แอลมันวิ่งไปทางมึงหมดเลยว่ะมันไม่วิ่งมาซอกไม้เลย ระวัง เยอะเยอะ
ตายสัตว์ มีอีกเปล่า มีอีกเปล่าไอ้สัตว์
ตายหนึ่ง
กี้ยิงหน้าหินให้หน่อยดิ
แล้วนะ
ตายสัตว์มีอีกเปล่า
สวย เฮียมันเกินหมดแล้วโอ้ย
ตายตาย ตายสัตว์
เซิร์ฟไหน ไม่กูตั้งไว้พรีเมียม กูดันมาแล้วมีตรงไหนมีคนอีก
ไฮไลท์ก็มาไอ้สัตว์
บ้านโอ้ย
ตายตายตาย
ตาย
กี้กี้มีคนเกิดเกิดกี้กี้
อ้าเลือดหมด เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวกูไปเก็บเลือดก่อนเลือดหมด ทะเลาะกันด้วย เฮ้ยแอลโหต้นไม้เพื่อนยิงให้หน่อยเลือดหมด โอ้โหเฮียเลือดก็หมดอ่ะ
ตายตายตาย
มันตายแล้วใช่ปะ
ตายตายตาย
เดี๋ยวกูเกิดไปเก็บของ เชี่ยแม่งยิงคนเดียวหมดเซิร์ฟเลยสัส เอาแล้วมึงจะไปไหนตอน แต่ทำนี้อะไร
กี้กูอิ่มแล้วนะ
มึงป่วยมึงจะไปเที่ยมึงก็นอนดิ
กี้กูอิ่มแล้วนะ
ดีเลยดีเลย
อีกตัวหนึ่งว่ะเอาอีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์
ตายนี่มึงเฟลเลยเนี่ย ดับดิเฮียดับตั้งนานเมื่อคืนใครดับ อืม
ตายไปละไอ้เหี้ยกูไปละ
ไม่ไหวไอ้เหี้ย